บทที่ 65 นายสุเมธ พับจดหมายใส่ซองปิดผนึกเรียบร้อยแล้วท่านพระครูจึงเอ่ยถามชายหนุ่มตรงหน้า คุณว่าคุณมาตามภรรยาหรือ ไม่ปรากฏบ่อยนักที่ท่านจะใช้คำว่าคุณกับผู้ใดเพราะคำคำนี้จะถูกนำมาใช้ก็เฉพาะแต่กับคนที่ท่านรู้สึกว่าเขามีความรู้สึกห่างเหินต่อท่านเท่านั้น ความรู้สึกดังกล่าวขึ้นอยู่กับคุณสมบัติทางใจของแต่ละคน ผู้ที่มาวัดป่ามะม่วงส่วนใหญ่จะมาเพราะศรัทธานับถือในท่านพระครู หากก็มีบางคนที่มาแล้วเกิดความรู้สึกไม่ยอมรับนับถือท่าน ทั้งนี้เพราะคุณสมบัติทางใจของเขาเป็นไปในทางลบ เช่นเป็นคนที่ชอบสร้างอกุศลกรรมเป็นเนืองนิดจนจิตคุ้นเคยกับความชั่วร้าย ครั้นเมื่อมาพบบุคคลเช่นท่านซึ่งเป็นผู้มีคุณสมบัติทางใจตรงข้ามกับตน จึงไม่สามารถทำใจให้ยอมรับนับถือได้ เมื่อเขามีความรู้สึกห่างเหินต่อท่านเช่นนี้ ท่านจึงต้องวางตนให้เหมาะสมกับความรู้สึกของเขา ด้วยการไม่ใช้ถ้อยคำที่แสดงความเป็นกันเองให้เขาต้องอึดอัดขัดข้องใจ ครับ เห็นเขาว่าเธอหนีมาบวชชีที่วัดนี้ ทำไมถึงต้องหนีมาล่ะ ท่านทดสอบคุณสมบัติทางใจของบุรุษตรงหน้า เรามีเรื่องกันนิดหน่อยครับ เรื่องของผัวเมีย คำตอบนั้นบอกเป็นในๆว่า คนเป็นพระอย่ามายุ่ง เอถ้าอย่างนั้นเห็นจะเป็นคนละคนเสียแล้วเพราะแม่หนูคนที่ชื่อเตยเขาบอกอาตมาว่าเขายังไม่ได้แต่งงาน สงสัยว่าคุณคงจะมาผิดวัดเสียแล้ว ชายหนุ่มรู้สึกผิดหวังแต่แล้วก็ถามอีกว่า เขาท้องหรือเปล่าครับภรรยาผมเขาตั้งท้องอ่อนๆอันนี้อาตมาไม่ขอตอบเพราะมันเป็นความลับของเขา ว่าแต่ว่าคุณเป็นสามีทำไมถึงปล่อยให้เขาหนีมาบวชล่ะ ท่านซักไซ้เพื่อให้เขาสารภาพผิด ผมเรียนท่านตั้งแต่ต้นแล้วนี่ครับว่าเป็นเรื่องของผัวเมีย ท่านเป็นพระก็อยู่ส่วนพระ นอกจากจะไม่ยอมสารภาพแล้วเขายังใช้ถ้อยคำที่ไม่สมควรกับท่านอีกด้วย ถ้าอย่างนั้นอาตมาก็ต้องขอโทษที่เข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของคุณ ที่ถามเพราะอยากจะช่วยแก้ปัญหา แต่ในเมื่อคุณคิดว่าอาตมายุ่งก็ต้องขอโทษด้วย เห็นท่านยอมรับผิดชายหนุ่มจึงรุกอีกว่า ท่านอนุญาตให้เขาบวชได้ยังไงคนหนีผัวมาท่านก็ยังบวชให้ผมว่าท่านทำไม่ถูกต้องนะครับ ใครว่าอาตมาให้เขาบวชล่ะคุณ ท่านเจ้าของกุฏิแย้ง รู้สึกสมเพชบุรุษตรงหน้าเสียนัก กฎแห่งกรรมของเขาเปิดเผยให้เห็นว่าเขาไม่มีทุนเดิมอยู่เลย ทุนเดิมที่หมายถึงบุญกุศล อ้าวถ้าไม่ได้บวชแล้วทำไมเขาหายมาต้องร่วม20 วัน แล้วเขามาอยู่ที่นี่ในฐานะอะไร หลวงพ่อให้เขาอยู่ในฐานะอะไรไม่ทราบ ชายหนุ่มแสดงอาการก้าวร้าวและคิดอกุศลต่อท่านเจ้าอาวาสเพราะฤทธิ์หึง คุณ อย่าคิดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้หน่อยเลย มโนทุจริตก็มีทุกข์มีโทษนะคุณ อาตมาไม่เคยคิดอกุศลเช่นนั้น เอาอย่างนี้ก็แล้วกันประเดี๋ยวอาตมาจะให้เด็กเข้าไปเรียกแม่หนูคนนั้นมา แล้วคุณลองไปคุยกับเขา ไปถามเขาดูไม่ต้องถามต่อหน้าอาตมาก็ได้เพราะเดี๋ยวจะไม่กล้าพูดความจริงต่อกัน คุณลงไปรอเขานะให้รออยู่ข้างล่างนั่นแหละ ถ้ายังมีข้อข้องใจสงสัยค่อยขึ้นมาถามอาตมา ขอผมไปรอเขาที่อื่นไม่ได้หรือ ข้างล่างเหม็นออกจะตาย เหม็นตาแก่ที่นั่งหลับตาอยู่นั่น เขาหมายถึงอาจารย์ชิด ช่วงที่มานั่งรอในขุนทองขึ้นมารายงานท่านเจ้าของกุฏิเขาต้องนั่งทนดมกลิ่นไร้กาศที่โชยมาจากกายของบุรุษนั้น งั้นก็ไปนั่งรอที่ศาลาริมแม่น้ำก็ได้ที่นั่นอากาศดีแล้วบอกเด็กของอาตมาให้พาแม่หนูเตยไปหาที่นั่น ท่านแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นให้เขา งั้นผมไปละ คงจะเป็นคนเดียวกับภรรยาผม เขาว่าแล้วลุกตามออกไปโดยไม่ได้ทำความเคารพ นายขุนทองนั่งรอฟังข่าวอยู่ครั้นเห็นเขาลงมาจึงถาม ท่านว่ายังไงบ้างฮะพี่ คนถามอยากรู้ จะว่ายังไงมันก็ไม่ใช่เรื่องของแก พาฉันไปรอที่ศาลาท่าน้ำและไปตามเมียฉันให้มาพบด้วย คนถูกถามออกคำสั่ง นายขุนทองรู้สึกขัดเคืองกับถ้อยคำและกิริยาของอีกฝ่าย แรกเห็นเขาแอบชื่นชมในใจว่าสุดหล่อ ครั้นได้ฟังถ้อยคำได้เห็นกิริยาเย่อหยิ่งจองหองของชายหนุ่ม จึงประเมินค่าบุรุษนั้นในใจ หล่อแต่รูปจูบไม่หอม หลวงลุงสั่งหรือ เขาถามหากไม่ใช่คำสั่งของท่านพระครูเขาจะไม่ยอมไปด้วยนึกชังน้ำหน้าคนยโสโอหัง ทำไมต้องให้ท่านสั่งฉันสั่งไม่ได้หรือไง ชายหนุ่มถามพันพาน ได้คุณสั่งได้แต่ผมไม่จำเป็นต้องทำเพราะคุณไม่ใช่เจ้านายผมแล้วผมก็ไม่ชอบให้ใครมาวางอำนาจที่กุฏิหลวงลุงของผม ขนาดรัฐมนตรีเขายังไม่วางอำนาจเลย แล้วคุณเป็นใครไม่ทราบ ความโกรธทำให้นายขุนทองเรียกความรู้สึกของความเป็นผู้ชายกลับคืนมา สายตาดูถูกดูแคลนของอีกฝ่ายทำให้เขาต้องปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกที่อยากจะเป็นเอาไว้ คนทั้งสองทุ่มเถียงกันหนักขึ้นและเสียงก็ดังขึ้นดังขึ้นตามลำดับ อาจารย์ชิดกำลังนั่งสมาธิอยู่ก็มีอันต้องกำหนดได้ยินหนอ ได้ยินหนออย่างแสนจะรำคาญ กระทั่งได้ยินนายสมชายเข้ามาห้ามทับ เรื่องอะไรกันเกรงใจอาจารย์เขาบ้างสิ ผู้ชายคนนี้มาหาเรื่องกับผมก่อน นายขุนทองฟ้อง ศิษย์วัดรู้สึกดีใจที่เพื่อนร่วมกุฏิใช้คำว่าผมแทนที่จะเป็นหนูอย่างเคยทั้งซุ้มเสียงก็ฟังดูเป็นผู้ชายเฉกเช่นคนอื่นเขา ใครหาเรื่องใคร ฉันใช้แกดีๆแกก็มาพานเอากับฉัน คนมาตามหาเมียเถียง เขาใช้อะไรเองก็ไปทำเสียสิขุนทองเขาเป็นแขกของหลวงพ่อนะ ชายหนุ่มเตือนสติคนอายุน้อยกว่า แล้วถามคนเป็นแขกว่า คุณใช้เขาทำอะไรหรือครับ ฉันให้เขาช่วยพาไปที่ศาลาท่าน้ำแล้วก็ให้ตามเมียฉันไปที่นั่น เห็นนายสมชายเข้าข้างชายหนุ่มยิ่งแสดงทีท่าว่าตัวเองสำคัญและยิ่งใหญ่ ขอโทษนะครับภรรยาคุณชื่ออะไรครับประเดี๋ยวผมจะจัดการให้ ชื่อเตยแต่ฉันต้องการให้นายคนนี้จัดการ เอาเถอะครับเรื่องแค่นี้ผมทำให้ได้ อย่าคิดไปเอาชนะค้าคานกับเขาเลยครับ เพื่อนผมก็เป็นโคนันทิวิสารถ้าพูดดีๆเขาทำขาดใจเลยแต่ถ้าพูดไม่เข้าหูให้เอาไปฆ่าเขาก็ไม่ยอมทำให้หรอกครับ ศิษย์วัดชี้แจง งั้นก็ดีละฉันมันคนชอบเอาชนะเสียด้วยแกพาฉันไปเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันจะขึ้นไปฟ้องหลวงพ่อ ชายหนุ่มขู่ ผมไม่ไป นายขุนทองปฏิเสธเสียงดังและเฉียบขาด นายสมชายสุดจะทานทนเพราะขิงก็ราขาก็แรง เขาจึงจำต้องขึ้นไปเล่าให้ท่านพระครูฟัง ท่านจึงบอกนายสมชายว่า ลงไปบอกเจ้าขุนทองมันว่าถ้าไม่พาไปฉันจะเป็นคนพาไปเอง พาไปทั้งขาหักๆอย่างนี้แหละ ท่านรู้ว่าแม้หลานชายจะทิฐิมากเพียงใดก็ยังพอพูดกันรู้เรื่องแต่คนที่มีคุณสมบัติทางใจไปในทางลบนั้นไม่มีวันพูดกันได้เลย เมื่อนายสมชายลงมาบอกกล่าวนายขุนทองจึงพูดกับชายผู้นั้นว่า ตกลงผมยอมแพ้เชิญทางนี้ เขาลุกขึ้นเดินนำ ความรักความห่วงใยในหลวงลุงมีมากกว่าความอยากเอาชนะเจ้าหนุ่มใจอกุศลผู้นี้ ถ้าไม่ใช่เพราะข้าห่วงหลวงลุงแล้วก็อย่าหวังเลยว่าข้าจะยอมแพ้เอง ชายหนุ่มคิดอย่างข้างแค้นขณะพาว่าที่สามีนางสาวเตยเดินไปยังท่าน้ำส่งเขาแล้วจึงเดินไปยังโรงครัว เพื่อบอกกล่าวบุคคลผู้เป็นต้นเหตุแห่งความยุ่งยากที่เกิดขึ้น เขาไปพบนางบุญพาน้องสาวนางบุญรับผู้มีคุณสมบัติปากคอเราะร้ายไม่แพ้พี่สาว นางอาสามาเป็นคนล้างจานชามและเป็นลูกมือให้แม่ครัวเช่นช่วยหั่นผักปอกหอมปอกกระเทียมเป็นต้น ป้าเห็นนางเตยมาอยู่แถวนี้บ้างไหม ชายหนุ่มถาม ตะกี้มันมากินข้าวแหม พอถูกข้าสะกิดเข้าหน่อยหายหัวไปเลยสงสัยจะไปนั่งร้องไห้อยู่หน้าโบสถ์ละมั้งเอ็งลองตามไปดูซิ ป้าไปสะกิดอะไรเขาล่ะ นายขุนทองถาม คนที่มาวัดนี้ใช่จะเป็นคนดีไปเสียหมด ก็ดูอย่างเจ้าหนุ่มคนนั้นและยายแก่คนนี้สิ น่าสงสารหลวงลุงแท้ๆที่ท่านไม่มีโอกาสเลือกสรรคนดีๆมาช่วยงาน เขาเคยคิดเหมือนกันคิดว่าจะเขียนป้ายไปติดไว้ที่หน้าประตูทางเข้าวัด เขียนว่า วัดนี้ต้อนรับเฉพาะคนดี ก็ว่าจะลองไปปรึกษาหลวงลุงดูเหมือนกัน ขณะเขาหันหลังกลับเพื่อจะเดินไปยังพระอุโบสถ นางบุญพายังอุตส่าห์ส่งท้ายให้ได้ยินอีกว่า สงสัยจะหลงรักเมียคนอื่น อีเตยจะหาพ่อให้ลูกได้กันก็คราวนี้แหละ แม้จะโกรธเคืองกับวาจากล่าวร้ายเสียดสี หากนายขุนทองก็ระงับอารมณ์ได้ เขารู้ว่าหากไปมีเรื่องกับใครแล้วคนที่จะต้องเดือดร้อนมากที่สุดก็คือหลวงลุงของเขา อีกประการหนึ่งท่านก็อยู่ในภาวะอาพาธป่วยไข้ ควรหรือที่เขาจะหาเรื่องหนักอกหนักใจไปให้ นางสาวเตยกำลังนั่งสมาธิ หล่อนพยายามระงับอารมณ์โกรธขึ้นที่มีต่อนางบุญพา เมื่อชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองขณะที่หล่อนนั่งรับประทานอาหารกลางวันอยู่ในโรงครัว นางบุญพาก็ด่าหมาด่าแมวประชด หล่อนอยากจะลืมถ้อยคำเสียดสีเหล่านั้น แต่ยิ่งนั่งก็ยิ่งดูเหมือนเสียงของนางบุญพาดังก้องอยู่ในโสตประสาท เสียงที่หล่อนไม่ปรารถนาจะได้ยินได้ฟัง อีพวกแม่ไม้ผัวทิ้ง นางด่าบรรดาหมาแมวที่มายุ่มย่ามอยู่แถวนั้นเพื่อรอคอยกินเศษอาหาร พังปลายตามาทางหล่อน ครั้นไม่เห็นปฏิกิริยาตอบโต้จึงดำเนินการด่าต่อไป พวกมึงก็ดีแต่แรดแรดไปวันๆเสร็จแล้วก็ท้องไม่มีพ่ออีพวกตูดไวไม่เลือกว่าไทยว่าแขกขอให้เป็นตัวผู้เป็นดิ๊กดิ๊กดิ๊กเข้าใส่ โกรธหนอ โกรธหนอ หญิงสาวกำหนดอยู่ในใจ เกิดอาการคอแข็งกินข้าวไม่ลง ในที่สุดจึงลุกเดินออกมา ตั้งใจว่าจะไปนั่งสงบสติอารมณ์ที่หน้าโบสถ์ แต่แล้วหล่อนก็นั่งอยู่ไม่ได้ เลยต้องลุกขึ้นเดินจงกรม ครั้นเห็นนายขุนทองเดินมาหาก็เอ่ยถาม พี่มีธุระอะไรกับหนูหรือเปล่าหรือว่าหลวงพ่อให้มาตาม หล่อนลืมไปแล้วว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เพราะขมักเขม้นกับการปฏิบัติจนลืมวันลืมเวลา ผัวเองมารออยู่ที่ศาลาท่าน้ำ รีบไปหาเขาเร็วๆเข้า บอกแล้วก็ตั้งท่าจะเดินกลับ นางสาวเตยเห็นผิดสังเกตเพราะทุกครั้งเขาจะพูดคุยต่อล้อต่อเถียงกับหล่อน ทว่าวันนี้ดูเขาเงียบขรึมผิดปกติ จึงถาม วันนี้พี่ไม่สบายหรือเปล่า ข้าสบายดีรีบไปหาผัวเองเถอะประเดี๋ยวเขาก็จะมาพานเอากับข้าอีกหรอก แสดงว่าเขาพูดไม่ดีกับพี่ใช่ไหมล่ะ หนูพอจะรู้หรอก ผู้ชายคนนี้นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หนูชักไม่อยากแต่งงานกับเขาแล้วละ หล่อนพูดจากใจจริง ไม่รู้สึกยินดียินร้ายกับการมาของเขา ช่วงเวลาแห่งการปฏิบัติจิตใจของหล่อนละเอียดประณีตขึ้นตามลำดับ และบัดนี้ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้วปัญญาในการมองสิ่งทั้งหลายตามที่เป็นจริงโดยไม่เอาตัณหาอุปาทานเข้าไปเกาะเกี่ยว แต่เองก็ต้องแต่งนะเพราะเองท้องกับเขาแล้ว นี่ถ้าเองไม่ท้องไม่ไส้ข้าก็จะไม่สนับสนุนให้เองแต่งกับเขาหรอก เห็นหญิงสาวไม่เข้าข้างหนุ่มคนรักนายขุนทองก็อารมณ์ดีขึ้น จึงแสดงความห่วงใยออกมา นั่นสิแต่พูดก็พูดเถอะนะพี่ ถ้าหนูแต่งงานกับเขาแล้วเขายังไม่เปลี่ยนนิสัยหนูก็จะเลิกกับเขา หนูเลี้ยงลูกเองได้ นี่หนูพูดจริงๆนะพี่ หล่อนพอจะมองเห็นอนาคต การร่วมชีวิตกับผู้ชายคนนั้นคงจะไม่ยั่งยืนหากเขายังคงเป็นเช่นที่กำลังเป็นอยู่ เอาเถอะ นั่นเป็นเรื่องของอนาคตอย่าเพิ่งไปคิดถึงมัน รีบๆไปหาเขาเถอะถ้าเองไม่อยากให้ข้าต้องเดือดร้อน พูดจบคนนำข่าวมาให้ก็เดินกลับไปยังกุฏิ นางสาวเตยตั้งสติกำหนดขวาซ้ายขวาซ้ายไปตลอดทางทุกย่างก้าว กระทั่งถึงศาลาริมน้ำ เตยเตยจริงๆนั่นแหละ คนที่คอยอยู่ลุกเดินเข้ามาหา ครั้นถึงตัวก็เข้าโอบกอดผู้หญิงท้องดูเปล่งปลั่งสดใส และสะสวยเป็นทั้งร่าง พี่เมธอย่าทำอย่างนี้นี่มันในวัดในวานะ นางสาวเตยว่าพลางแกะมือคนรักออกจากการโอบกอด ในวัดที่ไหนกัน นี่มันนอกวัดนั่นไงประตู เขาชี้ไปที่ประตูที่เขาเดินออกมาสู่ศาลาแห่งนี้ ถึงอย่างนั้นก็เถอะฉันกำลังเข้ากรรมฐาน พี่จะมาทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้ คำว่ากรรมฐานไม่เคยผ่านหูนายสุเมธเขาจึงคิดอกุศลกับหล่อน อ้อเดี๋ยวนี้เธอรังเกียจพี่เสียแล้วหรือ ที่แต่ก่อนไม่เห็นเป็นนี่นา คงจะเจออะไรดีๆเข้าละสิ กับสมภารหรือกับลูกศิษย์ล่ะ พี่เมธ หญิงสาวเรียกชื่อคนรักด้วยเสียงเกือบเป็นตะโกน พี่อย่าเอานรกมาให้ฉันได้ไหมพี่รู้หรือเปล่าว่าพูดอะไรออกมา หลวงพ่อท่านรู้นะ พี่จะพูดจะคิดยังไงท่านรู้หมดนั่นแหละ อ้อนี่เธอกำลังจะบอกพี่ว่าเขาเป็นผู้วิเศษงั้นสิ นายสุเมธพูดด้วยมีจิตริษยาในท่านพระครู ไม่ใช่เขานะพี่ต้องพูดว่าท่านถึงจะถูก นี่ฉันพูดจริงๆนะว่าท่านรู้ ท่านบอกว่าท่านไม่ได้เป็นผู้วิเศษแต่ท่านก็รู้ฉันคิดอะไรพูดอะไรกับใครท่านก็รู้หมด แล้วหล่อนจึงเล่าเรื่องราวให้เขาฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ด้วยความมั่นใจว่าเขาจะต้องเกิดศรัทธาปสาทะบ้างไม่มากก็น้อย หากก็ต้องผิดหวังเมื่อนายสุเมธพูดว่าโธ่เอ้ยจ้างพี่ก็ไม่เชื่ออะไรจะเก่งถึงปานนั้นพี่ว่าดาวเก่งเสียมากกว่า นางสาวเตยคร้านจะพูดต่อ ปัญญาทำให้หล่อนมองชายคนรักอย่างทะลุปรุโปร่ง ชายผู้นี้มืดบอดจนไม่ยอมรับว่าแสงสว่างมีอยู่ในโลก ตกลง ฉันจะยังไม่กลับนะอยากอยู่ให้สบายใจไปอีกสัก 4-5 วัน หญิงสาวพูดจากใจจริง อ้ออยู่มาร่วม20 วันยังไม่พอใจอีกหรือ สมภารวัดนี้คงเสน่ห์แรงสินะเธอถึงได้อยากจะอยู่ต่อ วจีทุจริตพรั่งพรูออกมาจากมโนทุจริต นางสาวเตยสุดจะทนฟัง หล่อนรู้ว่าหากขืนดื้อดึงอยู่ต่อไปก็รังแต่จะทำให้ผู้ชายคนนี้ยิ่งบาปหนามากขึ้น ถึงอย่างไรเขาก็ได้ชื่อว่าเป็นพ่อของลูกในท้อง การจะทำให้เขาต้องมืดมนมากไปกว่านี้หาควรไม่ ตกลงกลับก็กลับ งั้นให้ฉันไปลาหลวงพ่อก่อนนะ มาอาศัยข้าวน้ำท่านตั้งหลายวันต้องไปกราบขอบคุณท่าน เธอขึ้นไปคนเดียวนะพี่จะรออยู่ข้างล่าง อ้อชวนเจ้ากระเทยนั่นขึ้นไปเป็นเพื่อนด้วย ชายหนุ่มพูดเขารู้สึกไม่ชอบท่านเอามากๆถึงกับไม่อยากขึ้นไปพบปะ อันที่จริงกระแสบาปของเขาไม่อาจต่อต้านกระแสบุญของท่านได้ต่างหากเล่า ครู่ใหญ่ๆนายขุนทองก็นำนางสาวเตยขึ้นมาพบท่านเจ้าของกุฏิ นายสมชายตามขึ้นมาด้วยเพราะไม่อยากอยู่ดูหน้าผู้ชายคนนั้น อาจารย์ชิดรู้ว่าเขาคงจะรังเกียจจึงเลี่ยงออกไปเดินจงกรมที่หน้าโบสถ์ ชั้นล่างของกุฏิจึงมีนายสุเมธนั่งรออยู่อย่างกระสับกระส่าย กราบท่านพระครูแล้วนางสาวเตยก็นั่งร้องไห้กระซิกกระซิก ร้องไห้ทำไมอีกล่ะ เขามารับแล้วไม่ใช่หรือ ท่านถามอย่างปราณี หนูไม่อยากไปค่ะหลวงพ่อ อยู่ที่นี่สบายอกสบายใจดีเหลือเกิน ถึงจะถูกยายบุญพาว่ากระทบกระเทียบ หนูก็ทำใจได้ ดีเสียอีก จะได้ทำแบบฝึกหัดไปในตัว หล่อนพรรณนา กลับไปเถอะหนู ไปแต่งงานแต่งการให้เป็นเรื่องเป็นราว พ่อแม่เขาจะได้ไม่ต้องอับอายขายหน้า เอาเถอะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน ส่วนอะไรมันจะเกิดขึ้นภายหลัง ก็ค่อยว่ากันใหม่ ท่านเห็นกฎแห่งกรรมของคนคู่นี้แล้วว่า จะอยู่กันไม่ยืด เพราะทำไม่เสมอกัน แต่หนูสังหรณ์ใจค่ะหลวงพ่อ สังหรณ์ใจว่าคงจะอยู่กันไม่ยืด หลวงพ่อมีความเห็นว่าอย่างไรคะ หล่อนถาม เพราะรู้ว่าท่านต้องรู้ ในตอนนี้หลวงพ่อยังไม่มีความเห็นอะไร แต่ถ้าต่อไปในภายภาคหน้า หากหนูมีปัญหาอะไรจะปรึกษา ก็มาหาหลวงพ่อได้ หลวงพ่อยินดีรับปรึกษาโดยไม่คิดมูลค่า ท่านตั้งใจพูดตลกเพื่อคลี่คลายบรรยากาศที่แสนจะเคร่งเครียด ให้คลายความเครียดลง เอาละ ในฐานะที่หนูจะมีคู่ หลวงพ่อก็จะพูดถึงหลักธรรมของชีวิตคู่ให้ฟัง เพื่อหนูจะได้จดจำเอาไว้ประพฤติปฏิบัติ หลักธรรมของชีวิตคู่ คือธรรมที่จะทำให้คู่สมรสมีชีวิตสม่ำเสมอ กลมกลืนกัน อยู่ครองกันยืดยาว เขาเรียกธรรมนั้นว่า สมชีวิธรรมสี่ ซึ่งได้แก่ สมศรัทธา คือมีศรัทธาเสมอกัน สมศีลา มีศีลเสมอกัน สมจาคา มีการเสียสละเสมอกัน และสมปัญญา มีปัญญาเสมอกัน คู่สมรสใดมีธรรมทั้งสี่นี้เหมือนกัน ก็จะอยู่ด้วยกันยืด แต่ถ้าคนหนึ่งมีศีล คนหนึ่งทุศีล ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ จริงไหม เพราะศีลไม่เสมอกัน ข้ออื่นๆก็ทำนองเดียวกัน คำสอนของท่านพระครูทำให้นางสาวเตยสรุปได้เดี๋ยวนั้น ว่าหล่อนกับนายสุเมธมีธรรมไม่เสมอกันสักประการเดียว ไม่ว่าจะเป็นศรัทธา ศีล การเสียสละ หรือปัญญา หลวงพ่อคะ หนูขอพรให้ลูกในท้องด้วยค่ะ เมื่อพูดเรื่องผัวแล้วทำให้หล่อนไม่สบายใจ จึงเปลี่ยนมาพูดถึงลูกแทน หลวงพ่อขออวยพร ขอให้นักปราชญ์มาเกิดนะ แต่หนูก็ต้องทำให้พรนั้นสำเร็จผลด้วย โบราณก็สอนไว้ ถ้าเรือนสกปรก สัตว์นรกจะมาเกิด ถ้าเรือนสะอาด นักปราชญ์มาเกิด เรือนในที่นี้ก็หมายถึงเรือนกาย เรือนวาจา และเรือนใจ หรือจะหมายถึงที่อยู่อาศัยก็ได้ ถ้าเรามีกายวาจาใจสะอาดบริสุทธิ์ คนที่เขาจะมาเกิดกับเราก็ต้องมาจากที่ดี แต่ถ้าเรือนสกปรกแน่นอนเหลือเกินว่าผู้ที่จะมาเกิดนั้นจะต้องมาจากนรก เราจะรู้ได้เลยว่าลูกเรานี่เป็นนักปราชญ์หรือเป็นสัตว์นรกมาเกิด ถ้าใครมีลูกที่มาจากนรกนะเชื่อเถอะพ่อแม่หาความสุขไม่ได้เลยเพราะเขาจะเถียงพ่อเถียงแม่คำไม่ตกฟาก แล้วก็ขยันหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ แต่ถ้าเป็นนักปราชญ์มาเกิดก็จะทำให้พ่อแม่สุขสบายทั้งกายทั้งใจ แล้วก็จะนำชื่อเสียงเกียรติยศมาสู่วงตระกูล หนูหมั่นรักษากายวาจาใจให้สะอาดหมดจดด้วยการหมั่นเจริญกรรมฐานนะหนูนะ แล้วหนูจะประสบความสุขความเจริญในชีวิต เอาละกลับไปได้แล้วประเดี๋ยวคู่รักเขาจะรอนาน ท่านพูดเพราะรู้ว่านายสุเมธกำลังนั่งด่าท่านในใจ ท่านยังรู้อีกว่าไม่นานนักหรอกที่คนคู่นี้จะต้องเลิกร้างกันไป และต่างก็จะพบกับคนที่มีธรรมเสมอกับตน คือมีคุณสมบัติทางใจเหมือนเหมือนกัน